เช็คอัปเดตเงินเยียวยาเกษตรกรปี 2565 เงินช่วยเหลือชาวนาประกันรายได้ข้าวปี 2565/66 รวมทั้งสิ้น 33 งวด โดยจะโอนเงินผ่านบัญชีของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ภายหลังที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวแห่งชาติหรือนบข.มีมติเห็นชอบหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขและกรอบวงเงินเรามาดูข้อมูลกันครับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีที่ 4 ฤดูการผลิตปี 2565/66 นะครับพร้อมมาตรการเสริมซึ่งก็จะมีดังนี้นะครับ 1 โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 4 ซึ่งจะมีเกษตรกรได้รับผลประโยชน์ 4.6 ล้านครัวเรือนใช้งบประมาณ 86,740.31 ล้านบาทและ 2 มาตรการคู่ขนานนะครับ 3 โครงการย่อยใช้งบประมาณกว่า 8,000 ล้านบาท ซึ่งก็จะแบ่งเป็นโครงการส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวชะลอการขายข้าวนะครับโครงการช่วยเหลือดอกเบี้ย 3% ให้กับสหกรณ์ที่ชะลอการขายข้าวแล้วก็โครงการไร่ละ 1,000 บาทเป็นการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ซึ่ง รวมทั้งสิ้นนะครับสำหรับ วงเงินก็ประมาณ 150,000 กว่าล้านบาทนะครับซึ่ง การโอนเงินประกันรายได้จะเข้าวันไหนนะครับสำหรับเงินประกันรายได้ปีที่ 4 ก็คือปี 2565/66 นะครับสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่นั้นนะครับโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิต เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2565/66 หรือเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทชาวนารับสูงสุด 20,000 บาทนะครับก็คือไม่เกิน 20 ไร่ซึ่งกรอบวงเงิน 5.5 หมื่นล้านบาทนะครับอยู่ระหว่างการเข้าประชุมซึ่งก็จะพิจารณานะครับว่าจะ อนุมัติจ่ายเงินได้เมื่อไหร่นะครับโดยคาดว่าจะเข้าประชุมครม.รอพิจารณานะครับ18 ตุลาคม 2565 แล้วก็ธกส.นะครับจะมีการนัดโอนเงินวันที่19 ตุลาคม 65 สำหรับเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวก่อนวันที่15 ตุลาคม 65 ในงวดแรกนั่นเองนะครับ และต่อมาก็คือเงินเยียวยาน้ำท่วมนะครับเงินเยียวยาน้ำท่วมสูงสุดไร่ละ 11,780 บาทนะครับกรณีไม่สามารถดำเนินการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติได้ตามระยะเวลาที่กำหนดให้ยื่นขยายระยะเวลาให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินก่อนระยะเวลาการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินสิ้นสุดลงไม่น้อยกว่า15วันและขอให้มีการบูรณาการหน่วยงานในระดับพื้นที่เพื่อเร่งรัดดำเนินการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติด้านเกษตรกร กรณีพื้นที่ทำการปลูกนะครับมีพื้นที่พืชตายหรือเสียหายจนไม่สามารถฟื้นฟูหรือเยียวยาให้กลับคืนสภาพเดิมได้อีกให้ช่วยเหลือตามจำนวนพื้นที่เพาะปลูกที่เสียหายจริงนะครับไม่เกินครัวเรือนละ30ไร่ในอัตราดังนี้ก็คือข้าวไร่ละ 1,340 บาทพืชไร่และพืชผักไร่ละ 1,980 บาทไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆไร่ละ 4,048 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดเงินเยียวยาเกษตรกรทั้งเงินเยียวยาเกี่ยวกับภัยน้ำท่วมนะครับแล้วก็ ประกันรายได้ราคาข้าวปี 2565/66 นะครับซึ่งก็จะมีการดำเนินการโอนเงินงวดแรกนะครับคาดว่าธกส.จะนัด 19 ตุลาคม 65 นี้นะครับแล้วก็เข้าครม.วันที่ 18 ตุลาคม 65 นะครับก็รอในส่วนของการพิจารณาหากมีข้อมูลเพิ่มเติมจะรีบรายงานข่าวให้ทราบต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเราท่านจะ